ระบบส่งเสริมการเกษตร หรือ ที แอนด์ วี System คือระบบฝึกอบรมและเยี่ยมเยียน เป็นระบบที่สนับสนุนการปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำแนวทางดังกล่าวมาขับเคลื่อน เพื่อให้เกิดเป้าหมาย และทิศทางการดำเนินงานเดียวกัน ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงและพัฒนาระบบส่งเสริมการเกษตร ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นชุมชนสังคมเมือง ส่วนใหญ่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร จะเป็นผู้มีการศึกษา มีอาชีพประจำ และเป็นผู้สูงอายุ ด้วยเหตุนี้ การเกษตรในชุมชนเมือง จึงเน้นการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย มุ่งเน้นการผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานเกรดระดับพรีเมียม เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร จึงเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานให้ไปสู่เป้าหมาย ซึ่งระบบส่งเสริมการเกษตรประกอบด้วย หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ เทรนนิ่ง จังหวัดสมุทรปราการ ได้นำวิชาการความรู้และเทคโนโลยี จากการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับจังหวัด หรือ พี ดับเบิลยู หรือการประชุมเกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่ระดับอำเภอ เพื่อพัฒนาบุคลากรเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัด มีสมรรถนะและมีทัศนคติที่ดีในงานส่งเสริมการเกษตร สอง การเยี่ยมเยียน Visiting เป็นการเยี่ยมเยียนเกษตรกรทั้งในลักษณะกลุ่ม หรือรายบุคคล มีการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีที่เหมาะสมแก่เกษตรกร ด้วยลักษณะสังคมเมืองของจังหวัดสมุทรปราการ จึงเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าหาแหล่งความรู้ มีการประสานงานบูรณาการกับหน่วยงานภาคี เชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาบรรยาย เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ฟัง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่จังหวัดและอำเภอได้ใช้ระบบส่งเสริมการเกษตร ในการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการนโยบายที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก ปัจจุบัน สมุทรปราการมีจำนวนสพก หก ศูนย์ สินค้าหลักได้แก่ ข้าว มะม่วง ไม้ประดับ ประมงอินทรีย์ และการเลี้ยงปลานิลกุ้งขาว มีเป้าหมายหลักเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพให้มีความพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชน เป็นสถานที่ให้บริการวิชาการด้านการเกษตร พัฒนาองค์ความรู้ ฐานเรียนรู้ แปลงเรียนรู้ และพื้นที่บริเวณศูนย์ ให้มีความพร้อมในการบริการข่าวสาร สอง โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปัจจุบันจังหวัดสมุทรปราการมีจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า แปลง มุ่งเน้นส่งเสริมการผลิตสินค้าในลักษณะการตลาดนำการผลิต และผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอ จึงส่งเสริมประสิทธิภาพการผลิตสินค้าให้เกษตรกร โดยมอบปัจจัยการผลิตสนับสนุนเทคโนโลยี เครื่องจักรกล พร้อมจัดหาแหล่งเงินทุน เพื่อสนับสนุนเกษตรกรที่เข้าร่วมทำการเกษตรในระบบแปลงใหญ่ สาม โครงการพัฒนาเกษตรกร เป็นที่ทราบกันดีว่าจังหวัดสมุทรปราการเป็นชุมชนเมือง เกษตรกรเป้าหมายที่จะพัฒนามีจำนวนลดลง เนื่องจากการขยายตัวของชุมชนเมือง จึงทำให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ปรับเปลี่ยนการส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรในรูปแบบสังคมเมือง มีการจัดทำแผนตามระบบ ไอ เอฟ พี พี และพาศึกษาดูงานที่ประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับเกษตรกรในการพัฒนาประกอบอาชีพเกษตรกรรม สี่ การเฝ้าระวังโรคและแมลงศัตรูพืช เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้อบรมให้ความรู้กับเกษตรกร พร้อมทั้งเฝ้าระวังและติดตามการระบาดของโรคและแมลง พร้อมประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ หรือสื่อต่างๆ เพื่อสร้างการรับรู้และเตรียมพร้อมเฝ้าระวังจากสถานการณ์ สาม การสนับสนุน Supporting จังหวัดสมุทรปราการ ให้ความสำคัญกับการเพิ่มประสิทธิภาพกับการปฏิบัติงานในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้ขวัญและกำลังใจ มอบอุปกรณ์และยานพาหนะ เพื่อใช้ในการปฏิบัติงาน เป็นที่เชื่อถือในการยอมรับในขีดความสามารถ สี่ การนิเทศงาน Supervision จังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดทำคำสั่งทำงานติดตามนิเทศงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อวางแผนการออกนิเทศงานในพื้นที่เป้าหมายในทุกๆอำเภอ ซึ่งคณะทำงานได้ให้คำปรึกษาและร่วมแก้ไขปัญหา อุปสรรค โดยมุ่งหวังที่ส่งเสริมและสนับสนุน มากกว่าการควบคุมและทำตามคำสั่ง เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการนิเทศงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า การจัดการข้อมูล Data Management จังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดทำข้อมูลที่มีความจำเป็นที่ต้องรายงานในระบบ เช่น จำนวนทะเบียนเกษตรกร ที่จัดทำข้อมูลตั้งแต่ในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ถึงระดับตำบล เพื่อนำข้อมูลในแต่ละระดับมาวิเคราะห์สังเคราะห์ และใช้ประโยชน์ในการจัดการและพัฒนา ตลอดจนนำข้อมูลเพื่อเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงหรือบูรณาการกับหน่วยงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบัน จังหวัดสมุทรปราการ ยึดระบบ ที แอนด์ วี System ในการดำเนินงาน และการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกษตรกรชาวจังหวัดสมุทรปราการ เห็นว่าการเกษตรเป็นสิ่งสำคัญ ถึงแม้ปัจจุบัน จังหวัดสมุทรปราการจะมีสภาพชุมชนเป็นสังคมเมือง แต่ก็ยังมีความภาคภูมิใจในวิถีการเกษตร พร้อมทั้งเป็นผู้ควบคุม ดำเนินการอย่างมีระบบแบบแผน มีการวางแผนปฏิบัติงานล่วงหน้า มีภูมิคุ้มกันที่ดี ยึดตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ เก้า สร้างขวัญและกำลังใจ และภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรรมอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป